ในประเทศไทยพบว่ากลุ่มเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี เสียชีวิตจากการจมน้ำสูงเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มของการบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจ และมีจำนวนผู้เสียชีวิตเฉลี่ยปีละเกือบ หนึ่งพันสามร้อย คน หรือวันละ สามถึงสี่ คน การจมน้ำสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งคนที่ว่ายน้ำเป็นและไม่เป็น โดยในกลุ่มคนที่ว่ายน้ำเป็น อาจเกิดภาวะฉุกเฉินอย่างตะคริวเล่นงาน จนไม่สามารถว่ายน้ำต่อไปได้ คนจมน้ำจำนวนครึ่งหนึ่งจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากการขาดอากาศหายใจ ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียง สี่ นาที ก็อาจทำให้สมองขาดออกซิเจนและเสียชีวิตได้ ดังนั้นเพื่อลดความสูญเสียดังกล่าว เรามารู้จักวิธีการช่วยเหลือเมื่อพบคนจมน้ำที่ถูกวิธีกันดีกว่า เริ่มจากหลักการช่วยเหลือคนตกน้ำที่ง่ายและปลอดภัย ควรทำอย่างไร เรามาดูคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ การตะโกน โยน ยื่น โดยการช่วยคนตกน้ำ วิธีการที่ถูกต้องคือ เด็กๆ ห้ามกระโดดลงไปช่วยอย่างเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้ถูกกอดรัดจากผู้ประสบภัย และจมน้ำเสียชีวิตไปพร้อมๆกัน ดังนั้น เมื่อเราพบคนตกน้ำ วิธีการช่วยที่ถูกต้อง เริ่มจากการหาอุปกรณ์ใกล้มือเพื่อใช้ในการช่วยเหลือ ได้แก่ ถังแกลลอนผูกเชือก ขวดน้ำพลาสติก ลำไม้ เชือก ห่วงยาง และกะลามะพร้าวแห้ง และสำหรับวิธีการช่วยเหลือมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตะโกน คือการเรียกให้คนมาช่วย และรีบโทรแจ้งทีมแพทย์กู้ชีพ หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า หรือโทรแจ้งโรงพยาบาลใกล้เคียง สอง โยน คือการโยนอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัว เพื่อช่วยผู้ประสบเหตุเกาะจับพยุงตัว โดยโยนครั้งละหลายๆชิ้น สาม ยื่น คือการยื่นของยาวๆที่อยู่ใกล้ตัวให้ผู้ประสบเหตุจับ เช่น ไม้ เสื้อ ผ้าขาวม้า และดึงตัวขึ้นมาจากน้ำ โดยยื่นอุปกรณ์ไปเพียงข้างใดข้างหนึ่ง แล้วจึงกวาดเข้าหาตัวผู้ประสบเหตุ นอกจากวิธีดังกล่าวแล้ว ยังมีวิธีการโดยใช้เรือหรืออุปกรณ์อื่นๆ ออกไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ ซึ่งพาหนะที่ใช้นั้นควรมีขนาดใหญ่พอสมควร ลอยน้ำได้ไม่ชำรุด และควรนำอุปกรณ์ประเภทยื่นหรือใช้โยน ติดตัวตามไปด้วย เพราะหากเข้าใกล้ผู้ประสบเหตุแล้ว เราสามารถส่งอุปกรณ์เหล่านี้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้อย่างทันท่วงที ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงที่เราอาจตกน้ำตามไปด้วย ในกรณีที่ผู้ช่วยเหลือจำเป็นต้องลุยน้ำออกไปเอง ควรทิ้งระยะห่างระหว่างผู้ช่วยเหลือกับผู้ประสบเหตุประมาณ สองถึงสาม เมตร เพราะคนตกน้ำนั้นอาจตื่นตระหนกจนเกาะตัวผู้ช่วยไว้แน่นจนเกินไป ซึ่งอาจพากันจมน้ำไปทั้งคู่ ทั้งนี้ผู้ช่วยเหลือควรเป็นผู้ที่มีความรู้ทักษะและประสบการณ์ในการช่วยเหลือมาก่อน ซึ่งในการลุยน้ำเข้าช่วยเหลือนั้น ต้องเป็นแม่น้ำที่มีความลึกไม่มาก กระแสน้ำหรือคลื่นทะเลไม่รุนแรงจนเกินไป รวมไปถึงผู้ช่วยเหลือเอง ควรนำอุปกรณ์ช่วยเหลือติดตัวไปด้วย เพื่อโยนให้คนตกน้ำยึดเกาะ หลังจากที่ทำการช่วยคนตกน้ำกลับขึ้นฝั่งแล้ว ต้องรีบแจ้งสถานพยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน หรือโทรแจ้งทีมแพทย์กู้ชีพ โดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ หน่วยงานในท้องถิ่นหรือผู้นำชุมชน ควรจัดการสิ่งแวดล้อมในบริเวณแหล่งน้ำที่มีความเสี่ยง เช่น จัดหาอุปกรณ์ลอยน้ำ การสร้างรั้วกั้น ติดป้ายเตือน รวมไปถึงการตรวจสอบว่าจุดไหนอันตรายต่อการพลัดตกน้ำได้บ้าง และควรมีการให้ความรู้ในเรื่องของทักษะเบื้องต้นในการช่วยเหลือคนตกน้ำ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งถือเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้ชุมชน โดยใช้ความรู้ที่สามารถใช้ได้จริง เพื่อป้องกันความสูญเสียที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น ท้ายนี้ท่านคงมีคำตอบแล้วว่า หลักการช่วยเหลือคนตกน้ำที่ง่ายและปลอดภัยควรทำอย่างไร คำตอบคือการตะโกน โยน ยื่น หวังว่าทุกท่านคงนำเอาหลักการดังกล่าวไปเผยแพร่ต่อ หรือนำไปใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่อพบเห็นคนตกน้ำ จมน้ำ ซึ่งเราเองคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของใครนะคะ